สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน โอ้โห กระหึ่มยุโรปกันไปเลยทีเดียวสำหรับจู๊ด เบลล์ ซุ่นทรัพย์นักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษ ล่าสุดทำประตูแรกได้แล้วในลีกสเปน จู๊ด เบลล์นี่ก็ย้ายมาจากสโมสรสเปอร์ในพรีเมียร์ลีก ตอนอยู่สเปอร์ ยู ยี่สิบเอ็ด ก็ยิงไปถึง สิบสี่ ประตูกับ แปด แอสซิสต์นับว่าโหดทีเดียวเชียว ย้ายมาลีกรองสเปนกับสโมสรคอร์โดบาสัญญา สอง ปีกับออปชั่น ก่อนหน้านี้ลงมาเป็นตัวสำรอง สี่ นัด โดยในเกมแรกลงไปเพียง สิบแปด นาที ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าใดนะ เกมนี้เป็นเกมบอลถ้วย ก็มีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริง ลงเล่นไปทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด นาที ก็ง้างเท้ายิงไป สอง ลูก แล้วก็ได้มา หนึ่ง ประตู จากที่ดูก็ถือว่าโดดเด่นนะ มีทั้งความเร็ว ความสามารถเฉพาะตัว ความสามารถในการยิง นี่ก็เป็นจังหวะที่ซาลาซาแทงบอลทะลุช่องขึ้นมาให้จู๊ด เบลล์วิ่งนำบอลขึ้นมาในกรอบเขตโทษ แล้วก็ยิงเล่นทางหลบมือผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างสวยงาม ดูแล้วก็เล่นเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดี จังหวะก่อนจะยิงเบลได้มองเอาไว้แล้วว่าจะยิงไปทางเสาไหน หลังจากนั้นก็เลี้ยงจี้ขึ้นมา ผู้รักษาประตูล้มผิดทาง เบลนี่ยิงเล่นทางทำให้ได้ประตูนี้ไป นี่ก็ถือเป็นความสามารถเฉพาะตัวจริงๆ ลูกยิงลูกนี้ เพียง ยี่สิบหก นาที ทางคอร์โดบา เอฟ ซี ก็ขึ้นนำไปก่อน จบเกม เก้าสิบ นาที ปรากฏว่าเสมอกับทีมเจ้าบ้าน ยู อี โอ รอดไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ทำให้ต้องดวลจุดโทษ ก็ปรากฏว่าเจ้าบ้านชนะจุดโทษไป สี่ ประตูต่อสาม ซึ่งจากตรงนี้เชื่อเหลือเกินว่าถ้าจู๊ด เบลล์นั้นได้มีโอกาสมาร่วมทัพช้างศึกในฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนนี้ ที่ทีมชาติไทยจะต้องพบเจอกับเลบานอนและก็ทีมชาติลาว หากจู๊ด เบลล์ ซุ่นทรัพย์นักเตะกองหน้ารายนี้ได้มาร่วมทัพแล้วก็ทางด้านลาวนี้ต้องมีขาสั่นขวัญผวากันบ้างละครับ แค่ชุดเดิมที่ทีมชาติลาวจะต้องมาเจอกับทีมชาติไทยก็น่าจะขาสั่นกันแล้ว แล้วยิ่งได้จู๊ด เบลล์มาร่วมทัพด้วยแล้วก็ผมว่าจะต้องมีคนลุกขนพองกันทีเดียวเชียว ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับสำหรับจู๊ด เบลล์ ซุ่นทรัพย์นักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ ที่จะมาร่วมทัพช้างศึกในโปรแกรมฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนนี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับผลงานของจู๊ด เบลล์ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ หากชอบฝากกดถูกใจแล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ